สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาทำผัดมะเขือยาวกันนะคะ ซึ่งก็เป็นผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ ใส่ใบโหระพา มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่เคยมีปัญหาเวลาผัดมะเขือยาว มะเขือดำไม่น่าทาน วันนี้พี่อ้อมีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยค่ะ ถ้าได้มะเขือยาวที่อ่อนๆเนี่ย ก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความหวานด้วยค่ะ พี่อ้อก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะ ใครจะหั่นแบบนี้หรือว่าจะหั่นแบบ อ่า เฉลียงเฉลียง คล้ายๆกับที่เราหั่นบวบก็ได้นะคะ เอาตามแบบที่เราชอบเลยค่ะ หลังจากที่หั่นแล้วพี่อ้อก็จะแช่น้ำเกลือนะคะ จะได้ อ่า ทำให้มะเขือของเราไม่ดำค่ะ ก็หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ผัดมะเขือยาวไม่ดำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะเอามะเขือยาวไปทอดในน้ำมันก่อนนะคะ ก็จะทำให้มะเขือยาวไม่มีสีดำคล้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทอดกันเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่มะเขือยาวลงไปทอดเลยค่ะ เราก็จะทอดแค่เขาพอสุกนะคะ ไม่ต้องทอดนานนะ เพราะว่าถ้าเผื่อทอดนานเกินไปก็จะทำให้มะเขือยาวเละได้ค่ะ แล้วเราก็ไม่คนมากนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้จนเขาสุกนะ แล้วเราก็ค่อยคนอีกทีนึงค่ะ พอมะเขือยาว อ่า เริ่มสุกนะ เราก็จะกลับด้านนะคะ ก็จะคนเขาสักหนึ่งครั้งค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ให้เขาสุกนะ เราถึงจะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ตอนนี้มะเขือยาวที่เราทอดเอาไว้ก็สุกแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเจียวกระเทียมแล้วก็พริกให้หอมเลยค่ะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ ถ้ากระทะแห้งจนเกินไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็จะทำให้เราผัดหมูได้ง่ายขึ้น แล้วก็หมูสุกเร็วขึ้นนะคะ แล้วหมูก็ไม่ติดกระทะด้วยค่ะ พอหมูเริ่มสุก พี่อ้อก็จะปรุงรสเลยนะคะ ก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการผัดมะเขือยาวนะคะ ก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ เพราะว่าเป็นของคู่กันนะคะ แล้วพี่อ้อก็จะใส่น้ำมันหอยด้วย ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ เวลาที่เราปรุงรสก็ให้ระวังเรื่องความเค็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ซอสอะไรที่เขามีความเค็มเนี่ย เราก็จะใส่น้อยๆก่อนนะคะ ถ้าไม่พอยังไงเราก็ค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ก็ชิมรสค่ะ ชิมรสให้พอดีนะคะ พี่อ้อชอบที่จะให้มีรสเค็มหวานนำนะคะ เพราะว่าผัดมะเขือยาวเนี่ยจะต้องมีความเค็มของเต้าเจี้ยวเล็กน้อยนะ แล้วก็มีความหวานนิดหน่อยค่ะ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ พอชิมรสจนได้ที่ดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่มะเขือที่เราทอดเอาไว้ลงไปเลยค่ะ พร้อมกับใส่ใบโหระพานะคะ เพราะความที่มะเขือเขาสุกแล้วนะ พี่อ้อก็เลยจะใส่พร้อมโหระพา ผัดไปด้วยกันเลยค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ ถ้าเผื่อเราเห็นว่าน้ำแห้ง เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้เขามีน้ำขลุกขลิก ก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ผัดให้ใบโหระพาเขาโดนความร้อนนะคะ โหระพาจะได้ไม่ดำนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ ใส่ใบโหระพา น่าทานมากๆเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางครั้งเวลาทำคลิปนะ ก็จะมีเสียงน้องหมาของข้างบ้านเห่าตลอดเวลานะคะ บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะ ผัดมะเขือยาวใส่ใบโหระพา ใส่หมูสับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ พี่อ้อก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชม สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ